สวัสดีค่ะแพทนะคะ วันนี้นะคะ อันนี้เป็น EP แรกของเรานะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันค่ะ อันนี้เบนนะคะ
สวัสดีค่ะเบนนะคะ ตอนนี้เราอยู่บ้านแจงกันแต่ว่าเรารอแจงแต่งหน้าอยู่
ใช่อยู่หน้าบ้านรอคนสวยแต่งหน้าอยู่นะคะ
วันนี้เราจะไปไหนนะคะ
ไปเขาใหญ่กันค่ะ
ไปเขาใหญ่
เขาใหญ่ค่ะ
บ๊ายบาย แบบมาถือของ
นะ สวัสดีค่ะคุณแจงคนสวย
มาแล้วจ้า เลิศมากค่ะแม่
ก่อนไปก็แพทแวะ เติมพลังนิดนึงนะคะ
ค่ะแพทแวะเติมพลังนิดนึงนะคะก๋วยเตี๋ยว
อร่อยไหมคะชิมหรือยังคะ
น้ำตก เดี๋ยวชิมก่อนค่ะเพิ่งปรุงเสร็จ อร่อยค่ะ
รีวิวได้ไหมคะร้านนี้อร่อยไหมคะ
อร่อย
เดี๋ยวพี่
แคบหมู เป็นมันนะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในรถนะครับก็มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับก็มีรุ่นน้องอีกคนนึงนะครับก็คือ เพิ่งตื่นจริงๆเราแพทจะไปด้วยกันนี่แหละแล้วก็เขาทักมาพอดีก็เลยแวะมารับเขาก่อนนะครับจะได้ไปกันเยอะๆจะได้สนุกนะครับระหว่างที่รอนะครับสาวๆก็ ไลฟ์ตัวเองไปถ่ายตัวเองไป
ต้องสวยก่อนค่ะ
อันนี้คุณเบนซ์นะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็ คุณแพทซี่ครับ
วันนี้จะเป็นโซเฟอร์ใช่ไหมโซเฟอร์หรือโชเฟอร์
โชเฟอร์
จะเป็นโชเฟอร์
วันนี้นะครับก็ เราจะเล่าก็คือเวลากลางคืนแสงมันแสบตาใช่ไหมพี่ก็เลยเอาอีแมสนี่มาใส่กันโควิดให้มัน
อ๋อ อ๋อปิด
ก็จะได้แบบแสงมันจะได้ไม่แสบตาเรา
อ๋อคือกันโควิด
ใช่มันแสบตาไงโอ้แล้วปิดตรงไหนก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้มันปิดตรงไหนก็เลยใส่มันไปอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยคุมมันไว้ใช่ไหม
ใช่คงมันไปอย่างงี้
สวยยังกล้อง
อันนี้ชัดกว่า
อ๋อ
อันนี้ชัดกว่า
นี่แสดงว่าส่องตลอดเลยนะเนี่ยเปิด
ใช่ ของคุณแพทก็มีนะคะ
ไม่ได้แต่งหน้าเบาๆ
โอเค
ยินดี
อันนี้น่าจะถึงแล้วนะ
เนี่ยตอนนั้นถึงแล้ว
ตอนเนี้ย
มันต้องอยู่
ดูในไอเนี้ยแจงส่งให้อะพี่ถ่ายวิดีโออยู่
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
จบจุดหมายของคุณทางซ้าย นี่ก็คือถึง ของเราหลังไหนวะ ดูในกรุ๊ปแจงส่งให้ในกรุ๊ปแล้ว ขึ้นรถได้เลยจ้ะเราจอดให้เราจอดตรงนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวให้มันอันนี้ไปก่อนใช่ไหม
อืม ตึกนี้เหรอครับ
อันนี้เสื้อคลุมพี่หมาปะ
อ๋อ
ลำโพง
เดี๋ยวค่อยลงมาเอาไหม
เดี๋ยวค่อยเอา
เดี๋ยวค่อยลงมาเอา
แกมันจอดไว้ตรงไหน
ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับ ที่เขาใหญ่
หิวแล้วใช่ไหมไม่หิวอีกรอบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะกินก่อน
ไม่ถ้ากินก็นี่
พุงนะ กินนิดเดียวเลย
ว้าว
เราแย่งกันกินถึงจะอร่อย
ถึงที่ <laughs> อันนี้ก็คือจะไป เปลี่ยนชุดว่ายน้ำไปกันนะคะ
ยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าจะแซ่บแค่ไหนไปดูกันค่ะ
ไปเลยค่ะ
มันต้องมีเทคสองเทคสามแน่เลย
พี่เทคเดียวจบ EP แรกแค่นี้พอ
โอเค ไปกันเลยค่ะ
เฮ้ยพอภาพมันไอ้นี่แล้วโคตรสวยเลยว่ะ แต่เหมือนพี่จะไม่เอาขา
ภาพสุดปังมาก อันนี้ค่ะ ได้อยู่ได้แดง
แพทมาเปล่า
อันนี้ค่ะ
นั่นถ่ายดิเอ้ยถ่ายดิ
น้อง
น้องมาจากไหนคะ
สองตัวบาท
ขึ้นไป4 คนไป5 คนไป
สวยเหรอ
ยังไม่ถึงสระว่ายน้ำเลยนะครับ คือระหว่างทางก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงแล้ว ก็จะต้องมีแบบว่า
ขายาวเวอร์
feeling
เอาขามาฝั่งกู
ก้มๆเงยๆ
อย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้ มึงหันไป
แต่ถามว่าสถานที่สวยไหมสวยมากนะครับ สวยจริง ข้างบนก็เป็นภูเขา สวยมากครับ
เอาปะ
นู่นฝั่งนู้น
สระว่ายน้ำอยู่ตรงไหนคะ
มันลแจงมันอยู่ฝั่งนู้นนี่หรอมันตึกนู้นนี่
คนละสระ สระนู้น
อ๋อเออใช่ใช่มีของฝั่งนู้นฝั่งนั้นฝั่ง
เนี่ยถ้าอยู่เนี่ยตรงเนี้ยนะ ถ้ายืนตรงนี้ใช่ปะแล้วก็หันเข้าไปคือสวยมากแล้วก็ตรงนี้ แต่เราจะเปียกหัวนะ
อันนี้ก็เป็นพื้นที่ของสระว่ายน้ำนะครับ สวยมากนะครับ ก็จะให้ดูพื้นที่ อันนี้เป็นสระเล็กนะครับ ไม่ได้สระเป็นสระใหญ่ สระเล็กคืออลังมากนะครับ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มีเวลานะครับ เดี๋ยวจะพาไปสระใหญ่ เพราะพื้นที่ที่นี่มัน หลาย หลายไร่อะครับ มันก็ ไปทั่วไม่ได้ครับ ต้องใช้เวลา ซึ่ง วันนี้จริงๆแล้วเรามาแค่วันเดียวนะครับ เรานอนอยู่แค่คืนเดียว ก็เลยแบบต้องใช้แบบ เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็เลยอาจจะแบบว่าไปได้ไม่ครบทุกจุด นะครับ แต่ถามว่าโดยรวมนะครับ สวยไหมผมบอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ตอนที่ผมถ่ายบล็อกอยู่ตอนนี้ประมาณ 4 โมงเย็น ผมว่าหนาวนะครับ ประมาณ 20 องศาได้ อากาศเย็นฮะ ก็ถ้าใครแบบ มีโอกาสนะครับ อยากจะลองมาแบบสัมผัส นะครับ บรรยากาศแบบสไตล์ยุโรปนะครับ ก็มาลอง เที่ยวได้นะครับที่นี่นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศดีด้วย นะครับ อันนี้เขาก็ทำดีนะครับ คือมีทุกจุดเลย ข้างบนก็เป็นภูเขา
ตรงตรงเละเละ มายัง
เนี่ยสีมันเป็นแบบเนี้ย
อ่ โบกมือบ๊ายบายหน่อยค่ะ อยากเข้า steam นะครับ เมื่อกี้ก็เลยเข้าไปถามที่ล็อบบี้นะฮะ เขาให้ใส่แมส ก็เลย ใส่เดี๋ยวอยากให้ดูด้านนี้ครับ สวยมากเลย โอ้โห บรรยากาศดีมากครับตรงนี้ สวยมาก สวยมากครับ ชิลอะครับตรงนี้ บอกเลย เหมือนแบบอยู่เมืองนอกเลยครับ สวยมากครับ อยากอยู่หลายวันเลยอะจริงๆอันนี้น่าจะเป็นห้องอาหาร ไม่แน่ใจว่าคืนนี้จะมาทานที่นี่หรือเปล่า สาวๆเล่นน้ำกันอยู่ครับ อันนี้น่าจะเป็นตอนปีใหม่คริสต์มาสนะครับ
I find it so hard knowing that you are just my drug. And I find it
อยู่กับสาวๆครับผม มากินข้าวกัน
อยู่ที่ไหนนะคะ
คนนี้โสดนะครับ คนนี้ก็โสดนะครับ ใครสนใจ inbox มาได้นะครับ
inbox ก็มา
ตอนนี้มีโปรนะคะ ขนาดนั้นเปลี่ยนชุดค่อยดีนะ
สวัสดีครับ ทางร้านยินดีต้อนรับครับผม ได้เลยครับ เดี๋ยวใส่เพลงให้นะครับ
ในรถเมื่อกี้ก็ล้างไง
ก่อนเข้าต้องล้างมือนะคะ
ได้ครับ ล้างมือครับ แล้วก็เต้นเขย่าตัวด้วยครับ ให้แบคทีเรียมันหลุด ได้ครับ ในรถเหรอ ในรถน่าจะมี
สีดำ
เศษๆอยู่ไหมอ่ะ
ไอ้สีดำมันใช้ได้อยู่ใส่
เดินเข้าไปดูร้านให้หมดแล้วกันนะว่า ร้านนั้นมันจะต้องอยู่ มันมีหลายร้านเหรอ
อันนี้จุดหนึ่งนะครับ ดูด้านหลังเป็นภูเขานะครับ ร้านอาหาร แล้วก็มีสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำตรงนี้สวยนะตรงนี้สวยมากเลย
ตรงนี้เขาก็ตอนแรกเขาให้มาถ่ายตรงนี้ ข้างในก็ได้ ข้างนอกหนาวอ่ะ อันนี้น่ากิน โซดาแรงที่สุด อันนี้คือจีน ไหนจีนอ๋อนี่ละแอนนิเดิล ราดหน้าแบบว่าเป็นเส้นอันนี้จานใหญ่
แต่ตอนนั้นนี่ไม่มีเสียงเลยนะไม่มีอึอะไม่มีอะไร
เออจังเลยอ่ะ
เรียบร้อย พอ
ไม่เอา อะไรนะเนี่ยนะไม่เอาดิ
แน่นอนน้ำอะไร
อะไรวะชาเย็นไปอ่ะชาเย็นไปอ่ะ พี่ก็ถือไปไป ขออนุญาตคนไม่ถ่าย พี่จะต้องยืน ทำไมถึงดูช้อนเป็น มาจากไหนนะไม่มึงไปเอาจากจานหลักมา พี่บอลนะปะ พี่มากันไหมคะ
ส้ม มาร์คใส่มะนาวไหมข้าวผัด
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือ
มันเก็บตรงไม่อยู่แล้ว
อร่อย
เนี่ย
ไม่รู้ว่าตักแล้ว
ตอนหนูก็เข้าถามเหมือนกันนะ
เอากิน
อากาศดีมากครับ น่าจะแบบไม่ถึง20องศาตอนนี้ ตอนนี้เราจะมาทานอาหารเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้า วันนี้กำลังจะกลับกันแล้วค่ะ ก็คือกลับแล้วค่ะวันนี้ อันนี้คือของฟรี ของฟรีก็ต้องกิน แนนขา เบนขา
เสียงแบบ เสียงตอแหลมากเลยอ่ะ
ฮาร์ดขา
โอ้โหดูแล
<laughs> ไอ้ฮาร์ด สวยมากครับ สวยสวยสวย คือแบบเหมือนแบบ วันนี้จะพามาดูบรรยากาศนะครับ ของที่ทัสคานานะครับผม เป็นวิวภูเขานะครับ มีแบบว่า น้ำพุนะครับ โดยรอบก็จะเป็น บรรยากาศภูเขา อากาศดีมากครับ อากาศเย็นสบายแบบ ลมพัดมาก็คือหนาวครับ ฟีลได้มาก แล้วครับ อันนี้เอาบรรยากาศด้านหน้านะครับ รอบๆของทัสคานานะครับผมมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะมาเที่ยวใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ถ้ามีโอกาสมีเวลานะครับ สวยมากครับ อ๋อมีหอเอ็นพิซซ่าด้วยครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะกินข้าวกันก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะ กลับบ้าน